เชื่อไหมคะว่า สิ่งที่คุณกำลังหยิบโยนลงถังขยะด้วยความเคยชินทุกครั้งที่เข้าครัว อาจจะเป็นยาวิเศษที่ร่างกายคุณกำลังโหยหาที่สุด วันนี้ป้าจะบอกความลับที่ทำให้คุณต้องร้องเสียดาย จนอยากจะไปคุ้ยถังขยะหน้าบ้านกลับมาเลยทีเดียว เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่ขยะ แต่มันคือเกราะป้องกันโรคที่ธรรมชาติซ่อนไว้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวท้อผู้เฒ่าเล่าเรื่องทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับป้าแนนซี่คนเดิม เพิ่มเติมคือสาระเรื่องสุขภาพที่ใกล้ตัวจนคุณคาดไม่ถึงค่ะ
และผม สวัสดีครับ ลุงแม็คครับ วันนี้เราสองคนไม่ได้มานั่งบ่นเรื่องเก่าเล่าความหลังเฉยๆนะครับ แต่เราจะมาปฏิวัติครัวของทุกคนกันใหม่
ใช่แล้วค่ะลุงแม็ก วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง เปลือกหอมหัวใหญ่ค่ะ
<laughs> เปลือกหอมเนี่ยนะป้า ปกติผมเห็นป้าทำกับข้าวป้าก็ลอกทิ้งตลอด มันกินได้ด้วยเหรอครับ มันเหมือนกระดาษแห้งๆ แข็งๆ เคี้ยวเข้าไปคงติดคอแย่
นั่นไง ลุงแม็กก็เป็นเหมือนคนส่วนใหญ่เลยค่ะ ที่มองข้ามขยะทองคำชิ้นนี้ไป แต่ป้าจะบอกให้นะคะว่า วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เขายืนยันแล้วว่า เรากำลังทิ้งส่วนที่มีประโยชน์ที่สุดของหอมหัวใหญ่ไปอย่างน่าเสียดายที่สุดเลยล่ะค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจแล้วสิครับ งั้นป้าช่วยขยายความหน่อยว่า ไอ้เจ้าเปลือกบางๆ สีน้ำตาลเนี่ย มันมีดียังไงครับ
ได้เลยค่ะลุง อย่างแรกเลยนะคะ ต้องเข้าใจก่อนว่า พืชผักเนี่ยเขาไม่มีขาเดินหนีศัตรูเหมือนเราจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องสร้างเกราะขึ้นมาป้องกันตัวเองจากแสงแดด แมลงและเชื้อโรค ซึ่งเกราะที่ว่านั่นก็คือเปลือกนี่แหละค่ะ
อ๋อ เหมือนใส่เสื้อเกราะ
ถูกต้องค่ะ ข้อมูลจากงานวิจัยระบุชัดเจนเลยว่า เปลือกหอมหัวใหญ่เนี่ยอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า Quercetin สูงมาก สูงกว่าเนื้อขาวๆข้างในหลายเท่าตัวเลยนะ ยิ่งถ้าเป็นเปลือกหอมแดงนะลุง มันจะมีสารแอนโทไซยานิน ที่ช่วยต้านการอักเสบและลดความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่างๆได้ดีเยี่ยมเลย
มิหนาล่ะ ผมเคยได้ยินมาว่าสารพวกนี้ช่วยเรื่องหัวใจด้วยใช่ไหมครับ
แม่นแล้วค่ะ มันช่วยลดความดันโลหิต ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระตัวร้ายที่คอยทำลายเซลล์เรา แถมยังมีเส้นใยอาหารสูงมาก ช่วยเรื่องการขับถ่าย ลดคอเลสเตอรอล และทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นฮีโร่ในถังขยะตัวจริงเลย
โอ้โห ฟังดูดีมากครับ แต่ป้าครับ ปัญหาคือรสสัมผัสมันนี่สิ จะให้ผมเคี้ยวเปลือกหอมกรอบๆแห้งๆ เหมือนกินมันฝรั่งทอด มันคงไม่ใช่ใช่ไหมครับ <laughs>
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้นสิคะลุง ใครเขาให้กินดิบๆกันล่ะคะ ขืนกินดิบๆ นอกจากจะเคี้ยวยาก ติดคอ แล้วยังย่อยยากด้วยนะ อาจจะปวดท้องเอาได้ เคล็ดลับมันอยู่ที่การปรุงค่ะลุง
ยังไงครับป้า
วิธีที่ง่ายที่สุดและคลาสสิกที่สุด คือการทำน้ำซุปค่ะ เวลาเราต้มน้ำสต๊อกไก่ หรือต้มซุปผัก ครั้งหน้าอย่าทิ้งเปลือกค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วโยนลงหม้อไปเลย ต้มเคี่ยวไปพร้อมกับเนื้อสัตว์ สักพักน้ำซุปจะเปลี่ยนเป็นสีทองสวย หรือสีน้ำตาลแดงเข้ม กลิ่นจะหอมลึกขึ้นมาก สารอาหารก็จะละลายออกมาอยู่ในน้ำ พอเสร็จแล้วเราค่อยตักเปลือกทิ้งไป เราก็ได้ทั้งรสชาติและประโยชน์ครบถ้วน
อ๋อ เหมือนเราสกัดเอาวิญญาณของมันออกมา แล้วทิ้งร่างไป
แหม เปรียบเทียบซะน่ากลัวเชียว แต่นอกจากซุปแล้วนะลุง เดี๋ยวนี้เขามีเทรนด์ใหม่ด้วยนะ คือการเอาเปลือกหอมไปอบให้แห้งสนิท แล้วปั่นเป็นผงละเอียด ใช้โรยหน้าสลัด ใส่ในแป้งขนมปัง หรือใช้แทนผงชูรสธรรมชาติได้เลย เชฟร้านดัง ๆ บางที่ถึงขนาดเอาไปเผาทำเป็น onion ash หรือเถ้าเปลือกหอม เพื่อแต่งกลิ่นรมควันให้อาหารดูหรูหราขึ้นไปอีก
ว้าว จากขยะกลายเป็นอาหารหรูไปเลย แต่ป้าครับ ผมถามแทนคนทางบ้านหน่อย มีคนกังวลเรื่องความปลอดภัยไหมครับ กินเปลือกแบบนี้มันจะมีพิษหรือมีอันตรายอะไรไหม
คำถามนี้ดีมากค่ะลุงแม็ก เป็นสิ่งที่ต้องระวังเลย เรื่องพิษจากตัวเปลือกหอมเองเนี่ยสบายใจได้เลยค่ะ มีงานวิจัยทดสอบความเป็นพิษในหนูทดลอง ทั้งระยะสั้นและระยะยาว พบว่าแม้จะให้กินในปริมาณที่สูงมาก ก็ไม่พบความเป็นพิษ ไม่ทำให้ตับหรือไตพัง และไม่ทำให้หนูตาย ค่าความปลอดภัยสูงมากค่ะ
แปลว่าตัวมันเองปลอดภัยหายห่วง
ใช่ค่ะ แต่สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่เปลือกหอม แต่เป็นสิ่งที่ติดมากับเปลือก นั่นก็คือยาฆ่าแมลง หรือสารเคมีตกค้าง เพราะเปลือกมันอยู่ชั้นนอกสุด รับสารเต็ม
นั่นสิครับ แบบนี้ต้องทำยังไง
ๆ ง่ายๆเลยค่ะ เลือกให้ดี ล้างให้เป็น ถ้าหาซื้อหอมหัวใหญ่แบบออร์แกนิกได้จะดีที่สุด แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องล้างให้สะอาดมากๆ แช่น้ำส้มสายชู หรือเบกกิ้งโซดา แล้วล้างน้ำไหลผ่านนานๆ เพื่อชะล้างสารตกค้างออกให้หมด แค่นี้เราก็ใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ
อืม ฟังแล้วคุ้มค่าที่จะลองนะครับ นอกจากเรื่องกินแล้วมันทำอย่างอื่นได้อีกไหมป้า
ได้เยอะเลยค่ะ สาวๆ ฟังทางนี้เลยนะ เปลือกหอมแดงเนี่ย เอามาต้มน้ำแล้วเอามาหมักผม หรือล้างผม จะช่วยให้ผมนุ่มสลวย แถมยังช่วยย้อมสีผมให้เป็นประกายทองแดงธรรมชาติได้ด้วยนะ หรือใครชอบงานฝีมือ ก็เอาไปย้อมผ้าได้ สีสวยคลาสสิกมาก
สารพัดประโยชน์จริง ๆ ครับป้า แล้วที่สำคัญนะป้า ผมว่ามันช่วยโลกด้วยนะ
ถูกต้องที่สุดค่ะลุง รู้ไหมคะ ว่าในแต่ละปีมีเปลือกหอมถูกทิ้งเป็นขยะอาหารหลายแสนตันทั่วยุโรปเลยนะ ถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ เอามาใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่า เราก็ช่วยลดขยะโลกได้มหาศาลเลยค่ะ กินให้เกลี้ยง เลี้ยงโลกให้ยั่งยืนนะคะทุกคน
คมกริบเลยครับป้าแนนซี่ วันนี้ผมได้เปิดโลกจริง ๆ กลับไปวันนี้เดี๋ยวผมจะไปลองต้มชาเปลือกหอมดูบ้าง เห็นว่าช่วยเรื่องนอนหลับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ จิบอุ่นๆ ก่อนนอน ช่วยผ่อนคลายได้ดีนักแหละ
เอาละครับ เวลาของเราใกล้หมดแล้ว วันนี้หวังว่าลูกหลานทุกคนคงจะมองเปลือกหอมหัวใหญ่เปลี่ยนไปนะครับ จากที่เคยเห็นเป็นขยะ วันนี้คงเห็นเป็นทองคำกันแล้ว
อย่าลืมนะคะ สุขภาพดีเริ่มที่ในครัว และเริ่มที่การมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ลองเอาสูตรน้ำซุปเปลือกหอม หรือชาเปลือกหอมไปทำตามกันดู แล้วได้ผลยังไง รสชาติเป็นยังไง อย่าลืมมาเล่าให้ป้ากับลุงฟังในคอมเมนต์ด้วยนะ
ใครมีสูตรเด็ด ๆ ในการใช้เปลือกหอม พิมพ์บอกเราด้านล่างได้เลยครับ เราอยากรู้ไอเดียของทุกคน แล้วถ้าชอบคลิปสาระดีๆ แบบบ้านๆ แต่ข้อมูลแน่นปื้ดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักด้วยนะครับ
แล้วที่สำคัญกดปุ่มสีแดงๆ subscribe หรือติดตามช่องทอผู้เฒ่าเล่าเรื่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆ จากเราสองคน ลุงกับป้า สำหรับวันนี้ป้าแนนซี่
และลุงแม็กขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ